บทที่ยี่สิบเอ็ดความในเคล็ดวิชา แปงเงินหูหยินมีสีหน้าหวาดหวั่นขวัญเสียทันทีนางไม่เชื่อในพิภพจบแดนจะมีกระบวนท่ากระบี่ที่กลาดเกลี้ยวอำมหิตปานนี้ยิ่งไม่มีปัญญาเชื่อถือบุรุษหนุ่มที่ยังเยาว์วัยสามารถมีวิชากระบี่ที่เลอเลิศปานนี้รังสีกระบี่แทรกซึมทั่วบริเวณยังห่างอีกหนึ่งวาก็คล้ายมีเข็มแหลมจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนปักตรึงเข้าสู่ร่างด้วยพละกำลังหนักหน่วงมหาศาล ปักเข้าใส่จุดทุกเส้นชีพจรของผู้คนจนสนิทแน่นตายไป แปงเงินหูเย็นรู้สึกตลอดร่างของนางคล้ายมีเหล็กแหลมแทงเข้าใส่อาภรณ์สีเงินประกายแวววาวของนางตัวนี้ที่จริงมีประสิทธิภาพต่อต้านดาบกระบี่ของศัตรูแต่ ในรังสีกระบี่ที่ครอบคลุมลงมาเสื้อป้องกันอาวุธของนางสูญเสียประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิง ได้ยินแต่เสียงติงติงดังอยู่ที่ยิบเท่านั้นนั่นเป็นนางใช้มือไปต่อต้านกระบี่ตามสัญชาตญาณ เป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่มีความหมายเลยนางทั้งที่รู้แน่อาศัยพลังฝีมือนางในตอนนี้ไม่มีทางรับกระบี่นี้ได้เลยแต่ยามฉุกละหุกคับขันยามที่นางอับจนปัญญาและหากเป็นวิชากระบี่ธรรมดาการตะปบของนางเช่นนี้ต้องสามารถหักกระบี่ไปได้แล้วแต่เมื่อเผชิญกับกระบี่ที่กลาดเกลี้ยวอำมหิตจนสุดยอดของแผ่นดินนางใหญ่ไม่ใช่ใช้ไข่กระแทกหินเลยในห้าพลิกแผลงแรกนับว่าถูกกระบี่ที่ปัดปายจนเปะปากของนางต้านห่างออกไปได้แต่พอถึงพลิกแผลงที่หกนางรู้สึกนิ้วก้อยเย็นวูบและปวดแปลบจากนั้นประกายกระบี่ที่เจิดจ้าบาดตาพุ่งเข้าใส่หน้าโคขวัญนางจนกรีดร้องสุดเสียง จากนั้นได้ยินเสียงแจ่มใสนุ่มนวลร้องขึ้นอย่าฆ่านางให้ข้าพเจ้าถามนางก่อนแล้วประกายกระบี่อีกสายหนึ่งแฉลบเข้ามาทางด้านข้างเสียงติงตังดังสนั่นหวั่นไหวหลายครั้งคราแล้วได้ยินลี่ซิวร้องขึ้นด้วยความแตกตื่นเดือดดาลแช่แช่ท่านวิกลจริตแล้วแปงเงินหูหยินไม่กล้าเหลือบมองเงาร่างที่โฉบเข้ามายิ่งไม่กล้าได้ยินเสียงนุ่มนวลนั้นนางกรีดร้องเสียงแหลมและหันล่างวิ่งออกไปทันที เสียงของแช่แช่ยังร้องไล่หลังมานี่ยานีโปรดบอกข้าพเจ้าก่อนท่านใช่มารดาข้าพเจ้าหรือไม่ใช่กันแน่ แต่เสียงร้องนี้มิสามารถรั้งแป้งเงินหูหยินไว้ได้ กลับยิ่งกระตุ้นให้นางวิ่งเร็วกว่าเดิมคล้ายเป็นประกายสายฟ้าสีเงินพุ่งควับเข้าไปในป่าไม้ที่ห่างไกลหลายสิบวาจนลับตาทันทีใบหน้าหลีซิ่วซีดขาวใช้กระบี่คู่มือยันพื้นทรงร่างไว้มิให้ล้มลงไปริมฝีปากเม้มสนิทกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกทีเร็วคล้ายกำลังสะกดกลั้นความเจ็บปวดรวดร้าวที่ใหญ่หลวงก็ปานแช่แช่เมื่อมองดูเงาหลังของแป้งเงินหูหยินจนซึมเศร้าจนเมื่อเงาร่างนางลับหายในราวป่านางจึงหันกลับมาแต่พอเห็นสภาพของลีซิวต้องตระหนกจนถลันเข้าไปถามด้วยความกังวลท่านพี่ท่านใช่บาดเจ็บหรือไม่ส่งเสียงพลางยื่นมือไม้จะฉุดดูแต่ถูกมืออีกข้างหนึ่งยื่นเข้ามาขวางไว้กล่าวแช่แช่โกเนียไม่อาจแต่ต้องเซี่ยวจู้หยินมิเช่นนั้นเป็นท่านทำร้ายเซี่ยวจูหยินตายไปแล้วนั่นเป็นเสียงของเล้งจือแช่แช่ต้องอุทานแล้วรีบถามท่านอานั่นเป็นเพราะสาเหตุใดท่านพี่สีหน้าเล้งจือยิ้มแย้มแจ่มใสตอบด้วยเสียงตื่นเต้นยินดีถึงขีดสุดเซี่ยวจูหยินไม่เป็นไรท่านสามารถฝึกกระบวนท่าอัศนีสถานฟ้าชั้นเก้าซึ่งเป็นชั้นแปดของกระบี่เทพเจ้าเก้าชั้นสำเร็จแล้วนั่นนับเป็นกระบวนท่ากระบี่ที่มีอานุภาพสูงสุดยอดโดยแบ่งออกเป็นเก้าท่วงท่าแต่ละท่วงท่าเข้มแข็งเหนือขึ้นไป เมื่อใช้ถึงกระบวนท่าสุดท้ายเช่นเช่นอสนีบาตฟาดทำลายแผ่นดินแผ่นฟ้าสะท้านสะเทือนนึกไม่ถึงจริงๆความสำเร็จของเซี่ยวจู้หยินจะเหนือกว่าเล่าจู้หยินแล้ว อ่าวิชากระบี่ของท่านพี่เหนือกว่าหม้อหุ่น เหนือกว่าท่านหลวงในการครั้งก่อนได้เล้งจือผงกศีรษะตอบถูกแล้วแน่นอนในด้านความหนักแน่นมั่นคงและพลังการฝึกปรือยังไม่ทัดเทียมแต่ในด้านวิชากระบี่นับว่าเหนือกว่าเล่าจู้หยินจริงๆหลักวิชากระบี่เทพเจ้านี้แบ่งออกเป็นเก้าชั้นดังนั้นกระบวนท่ากระบี่เทพเจ้าที่เล่าลือกันในยุทธจักรมีบ้างว่าสามสิบหก ห้าสิบสี่บ้างว่าเจ็ดสิบสองกระบวนท่านั่นล้วนเป็นคนที่ยังไม่รู้ซึ้งถึงความพิสดารของกระบี่นี้นับกันจริงจังเก้าชั้นของกระบี่แตกออกเป็นแปดสิบเอ็ดกระบวนท่าแช่แช่ฟังจนเคลิบเคลิ้มรีบถามอีกแปดสิบเอ็ดกระบวนท่ากระบี่นี้ใช้สามารถใช้ติดต่อตามกัน ในรวดเดียวหรือมิได้หลักวิชานี้แม้จะรุดหน้าตามขั้นตอนแต่จำเป็นต้องศึกษาเข้าใจในชั้นต้นก่อนจึงจะสามารถสืบสาวขึ้นไปเข้าใจชั้นสูงกว่าเมื่อสำเร็จตามขั้นตอนฝีมือก็จะรุดถึงอีกอาณาจักรหนึ่งความรุดหน้าของเล่าจูยินในตอนหลังพวกเราไม่ทราบถึงระดับใดแต่ตอนพวกเราจากท่านมานั้นทราบว่าท่านเพียงฝึกถึงชั้นที่เจ็ดแชแชกล่าวด้วยความเคลิบเคลิ้มเลื่อมใสชั้นที่เจ็ดเลยเพียงหกสิบสามกระบวนท่าก็สามารถโดดเด่นเป็นเอกในแผ่นดินไร้ผู้ต่อต้านแล้ว เล่งจือกล่าวด้วยสีหน้าหม่นหมองตอนเล่าจู้หยินมีเกียรติภูมิครอบคลุมแผ่นดินนั้นท่านใช้เพียงชั้นที่ห้าซึ่งเป็นความพลิกแพลงแปรเปลี่ยนสี่สิบห้ากระบวนท่าก็เพียงพอจะได้รับการยกย่องเป็นเลิศในแผ่นดินไร้ผู้ต่อต้านแล้วกล่าวถึงตอนนี้คล้ายนึกว่าพลั้งปากไปนางรีบส่งเสียงโปรดอภัยเท้งเสี่ยวเจียเรากล่าวโอหังบังอาจเกินไปบิดาของท่านมีกระบี่เป็นเลิศในทะเลสาบโง่โออนุภาพของท่านก็ไร้ผู้ต่อต้านเช่นกันแชแชแย้มยิ้มกล่าวว่าท่านอาเล้งจือท่านกล่าวเก่งมากหากแม้นบิดาก็มีคุณสมบัติได้รับการยกย่องว่าไร้ผู้ต่อต้านยายไม่ใช่มีความสูงต่ำเทียบเท่ากับท่านหลวงม่อหุนแล้วหรือใช่มีความสูงต่ำเทียบเท่ากันได้รับการยกย่องไร้ผู้ต่อต้านเช่นเดียวกันแต่ในแนวทางกระบี่ย่อมต้องมีสูงต่ำที่ผิดแปลกกันอยู่พวกท่านหลังจากมีชื่อเสียงเกรียงไกลแล้วจึงคบหาเป็นสหายร่วมใจต่างทราบถึงการมีชื่อเสียงมิใช่ง่ายดายต่างให้ความเคารพนับถือในกันและกันให้ความยกย่องในผลสำเร็จของฝ่ายตรงข้ามต่อกันต่างไม่เคยทดสอบประลองกันดังนั้นจึงไม่อาจถกสูงต่ำกันได้จะกระทำให้ได้เช่นนั้นไม่ใช่ง่ายดายกระมังเล่งจือกล่าวว่าความจริงก็ไม่ยากนะขอเพียงไม่มีจิตใจแก่งแย่งริษยาไม่มีความปรารถนาจะพิชิตฝ่ายตรงข้ามลงเรือก็สามารถกระทำได้แล้วท่านอาเล้งจือเพียงจิตใจเช่นนี้ก็ยากจะสะกดกลั้นได้แล้วคนที่ฝึกกระบี่เมื่อเผชิญกับคู่มือที่ทัดเทียมกันยากนักจะสะกดกลั้นจิตใจที่ใครจะได้ประลองไว้แชแชโกเนีย พวกท่านเป็นบุรุษนี่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุรุษสตรีหรือไรเล้งจือกล่าวว่าที่จริงควรจะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ก็มิอาจบอกว่าไม่เกี่ยวข้องโดยสิ้นเชิงได้จิตใจของบุรุษเพศอย่างไรก็กว้างขวางกว่าอิสตรีอยู่บ้างพวกบุรุษเพศยินยอมรับปมเด่นของผู้อื่นแต่สตรีไม่สามารถแน่มักจะมีแต่ความต้องการทะยานเหนือกว่าฝ่ายตรงข้ามกระทั่งสามีของตัวเองก็มิได้นอกเหนือไปกว่านี้แชแชก้มศีรษะต่ำเล้งจือกล่าวต่อไป พวกเราคาดคิดความนี้ไม่ใช่จะไม่เกี่ยวพันถึงเรื่องที่ ท่านผู้หญิงพวกเรากับมารดาของท่านพลันหายสาบสูญไปอยู่แชแชรีบถาม ลีหูยินเป็นเพราะต้องการให้มีวิชากระบี่เหนือกว่าท่านลุงลีจึงได้ปลีกตัวไปหรือไม่สาเหตุที่แท้จริงเราไม่ชัดเจนแต่เราเชื่อจะมากจะน้อยก็ต้องเกี่ยวข้องอยู่บ้างเนื่องเพราะแต่ละครั้งที่นายผู้หญิงสอนวิชากระบี่แก่พวกเรามีความเข้มงวดกวดขันต่อพวกเราสามเจ้มวยเป็นพิเศษอย่างไรต้องให้พวกเราเหนือกว่าสามีอยู่เล็กน้อยเสมอหลังจากนั้นยามใดที่ท่านอยู่ลำพังกับพวกเราเจ้มวยท่านเป็นต้องอบรมสั่งสอนพวกเราให้เคารพต่อสามีนอกจากวิชากระบี่แล้วให้พยายามขุดค้นปมเด่นของพวกสามีมาความต้องการเช่นนั้นของลี้หูหยินนับเป็นเหตุผลใดกันหรือท่านบอกหวังให้ชีวิตคู่ร่มรื่นเป็นสุขสงบซึ่งนี้นับว่าสำคัญยิ่งข้าพเจ้าคาดคิดเป็นคำสอนที่มีความหมายลึกซึ้งและท่านต้องกล่าวออกมาในยามมีความรู้สึกสะทกสะท้อนกล่าวถึงตอนนี้เสียงของนางสั่นเครือเล็กน้อยแต่เชเชยังไม่รู้สึกออกคงถามต่อไปเท่าที่ข้าพเจ้าทราบความรักของท่านลุงลีกับหูหยินลึกซึ้งตราตรึงสมควรไม่เป็นเช่นนี้กระมัง เล็งจือกล่าวเท่าที่เราทราบยังมีสาเหตุอื่นๆอีกมากมายแต่เราพอจะยกตัวอย่างของตัวเองขึ้นอธิบายมีคราหนึ่งเราฝึกกระบี่กับเกี้ยมตังพลันพบเห็นความรุดหน้าของเกี้ยมตังยังเหนือกว่าเราในใจเราแม้ปิติยินดีแทนมันแต่ในส่วนลึกของหัวใจยังรู้สึกมิใคร่ยอมนับถือนักหลอบเร้นมาหน้าฝึกปรือ สาบานจะต้องไล่ตามมันให้ทันจนได้แฉแฉรีบถามด้วยความกังวลสนใจผลเป็นอย่างไรเลย เล้งจือถอนใจเบาๆตอบผลคือกลับยิ่งพยายามยิ่งถูกทิ้งห่างเราถามต่อมุ่ยๆคนอื่นๆทราบว่าพวกนางก็ได้ผลเช่นเดียวกับพวกเราพวกเรามาร่วมปรึกษาหารือกันอย่างลึกซึ้งหลายครั้งคราจึงได้ทราบว่าหลักวิทยายุทธของซิ่งเกียมสัวจึง จำเป็นต้องฝึกร่วมกับจิตใจในใจไม่มีความริษยาต้องการเอาชนะจึงจะอยู่ในสภาพบริสุทธิ์ปราศจากอคติจึงจะรุดหน้าเข้าสู่อีกขั้นหนึ่งได้มิเช่นนั้นกลับจะได้ผลเป็นตรงกันข้ามแฉแฉคล้ายดังจะเข้าใจความในมาได้บ้างแล้วนางพงศีสาวร้องเบาๆใช่แล้วใช่แล้วตอนซิ่วกอกับเกียมป่วยไปซ่อนตัวในบ้านข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็เคยฝึกกระบี่ร่วมกับพวกมันตอนแรกมันสองต่างไม่ทัดเทียมข้าพเจ้าแต่ภายหลังถึงกับเหนือกว่าข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าก็เลยลอบมานะพยายามฝึกปรือแต่ถึงกับยิ่งฝึกยิ่งถูกทิ้งห่างไกลภายหลังข้าพเจ้าผ่านทอดทิ้งไปไม่คิดถึงเรื่องนั้นอีก แต่พลังฝีมือถึงกับรุดหน้ากว่าเดิมได้เล้งจือผงกศีรษะกล่าวแช่แช่โกเนียท่านสามารถครุ่นคิดเข้าใจเช่นนี้นับเป็นประเสริฐเลิศดีมากแล้วเนื่องเพราะเราดูออกท่านกับเซี่ยวจูยินมีน้ำใจที่ลึกซึ้งยิ่ง จบบทที่ยี่สิบเอ็ด